พี่น้องผม เอา คือบตีงนะบาน อุ้ย ตายทำมาแล้วครับพี่น้องแหงแก่เนี่ย หาตัวไม่ครับ โอ้สากมันตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องผม นี่ช.อิสระกวาสิภาพี่น้องไปหาจับแมงกอกนะครับ นี่อุปกรณ์ของเรา นี่ครับ ไฟนะครับพี่น้อง มือนี้มันเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ชมน้ำกันครับพี่น้องผม คนแสงไฟว่ามันเอาบุญครับผมนี่ คนอย่างมาออกมาหลาย เฮ้ยของไผ่ของมันนะพี่น้องเอ้ยไปครับมื้อนี้ครับ ครับพี่น้องผม ตัวแรกแหกมันครับ โอ้ ด้วงอ้อยนะครับพี่น้อง หรือว่า <laughs> บางภาคก็เอิ้นแมงมาลีครับพี่น้องผม ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิหมานซ้ำใดครับพี่น้องผม แต้มที่สองครับโอ้โห เห็นไหมครับ อืมฮ่า ทางนี้นะครับพี่น้องสองแต้ม นี่ครับ ใส่ขวดครับพี่น้อง ลงไปเลย แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้องผม นี่ ไปลุ้นน้ำกันครับผมมือนี้ละ สิมีซ้ำไหนครับ ไปครับพี่น้อง นี่ แต้ม ตัวใหญ่อยู่ครับผม พี่น้องผม เอา คือบตีงนะบาง อุ้ย ตายทำมาแล้วครับพี่น้องแหงแก่เนี่ย หาตัวไม่ครับ โอ้สากมันตัวนี้ มาประมาณนึงนะครับพี่น้องนี่แหละ <laughs> ผลงานโอ้ยได้ปนได้แก้วเนาะครับพี่น้องมัน แต่ยังไปรุ่นน้ำกันครับ ไปเบิ่งยอดร่วมกันบัดเมื่อพุ่นแล้วครับพี่น้อง สรุปว่า หมานซ้ำนี่ครับพี่น้อง ฝนตกห้ำกวนครับ เอ้ยเข้ามากับท่านเปียกเบิดครับพี่น้องผม เนี่ย หมานซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอล่าซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับเสียงฝนจนบ่ได้ยินครับผม